ทุเรียนหมอนทองอย่างดีนะครับตอนนี้ท่านนายกเฉลิมพลกำลังมอบนะครับ
ค่ะให้กับคุณพี่นะคะที่มาเป็นท่านแรกในงานนี้นะคะ
นะครับ
รับรองค่ะ อร่อยไหมคะอ๋อสุดยอดมีการการันตีว่าของเราอร่อยจริงนะคะได้มาตรฐานค่ะ
อะไรครับอะไรครับ เอาละครับ
มหานครผลไม้นะครับเราพี่น้องจังหวัดจันทบุรีนะครับชาวจันทบุรีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดจันทบุรีนะครับ ครับ ไม่ว่าวันนี้นะครับทุเรียนจะโลเท่าไหร่มังคุดจะโลเท่าไหร่เงาะโลเท่าไหร่นะครับไม่ใช่ปัญหาสำหรับคนจันทร์นะครับเรายินดีต้อนรับนะครับนำทุเรียนนะครับเงาะมังคุดนะครับแล้วก็ยังมีทุเรียนก นะครับอาที่ทุเรียนเดี๋ยวเก็บกำไยนะครับมาเลี้ยงพี่น้องนะครับนักท่องเที่ยวที่มาเยือนจังหวัดจันทบุรีของเรานะครับก็ขอให้ท่านรับประทานเฉพาะในเขตพื้นที่นะครับห้ามห้ามนำออกจากเขตรั้วกั้นนะครับท่านทานไม่เท่าไหร่ท่านทานไปนะครับขอร้องอย่างเดียวนะครับอย่าหิ้วติดไม้ติดมือออกไปข้างนอกนะครับเรายินดีต้อนรับนะครับและอีกอย่างนะครับเปลือกมังคุดเปลือกเงาะนะครับใต้โต๊ะนะครับเจ้าหน้าที่เอาของมาวางนะครับเสร็จแล้วทิ้งที่ใต้โต๊ะนะครับก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเดี๋ยวให้ เรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีนะครับท่านกล้านรงค์ภูมิเจริญนะครับกล่าวต้อนรับ นักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับ
ครับ สวัสดีพี่น้อง จากทั้งจังหวัดจันทบุรี และก็ทั่วทุกภูมิภาคครับทั้งคนไทยและก็ชาวต่างประเทศที่มาเที่ยวชมงานจันทบุรีมหานครผลไม้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ของจังหวัดจันทบุรีครับ จันทบุรีเป็นเมืองแห่งความสุขสุขทุกวันที่จันทบุรีครับพวกเราในนามของจังหวัดจันทบุรีหอการค้าเทศบาลครับสหกรณ์และ สภาเกษตรครับรวมตลอดทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดของจังหวัดจันทบุรีขอต้อนรับทุกท่านด้วยความสุขและก็หวังอย่างยิ่งว่าท่านจะมีความสุขทุกวินาทีที่จังหวัดจันทบุรีครับพวกเราชัยโยพร้อมกันครับชัยโย ชัยโย ชัยโย ครับผมพร้อมนะครับได้เวลา อันจะลงเชิญครับเชิญครับทุกท่านครับก็กติกาสิ่งที่นำเรียนขั้นตอนวิธีการครับท่านนายกเทศมนตรี เมืองท่าช้างท่านเฉลิมพลสังคำได้นำเรียนเมื่อสักครู่นี้ครับเราจะทานกันอยู่ภายในบริเวณพื้นที่แห่งนี้ครับแล้วก็เรามีทั้งผลไม้สดมีทั้งผลไม้ที่แปรรูปเพื่อที่จะให้บริการทุกท่านแล้วก็ให้ท่านได้ชิมกับผลไม้คุณภาพของเราชิม อาหารที่แปรรูปมาจากผลไม้เพื่อที่จะได้เห็นได้ทราบนะครับว่าผลไม้นั้นนะครับวันนี้ พวกเราชาวจังหวัดจันทบุรีขอเรียนครับว่าในฐานะของความเป็นเจ้าบ้าน ในฐานะของผู้จัดงานนั้นนะครับพวกเราชาวจังหวัดจันทบุรีมีความสุขครับและก็เชื่อมั่นว่าทุกท่านที่มาเที่ยวมาเยี่ยมชมพวกเราครับมาให้กำลังใจพวกเรานั้นก็คงจะมีความสุขไปด้วย พ้องน้องพี่ไปฝากครอบครัวเราก็มีพี่น้องเกษตรกร กับชาวสวนจันทบุรีแท้ๆนำผลผลิตทางการเกษตรที่มีคุณภาพทุกชนิดมาจำหน่ายให้กับทุกท่านนะครับตามบูธต่างๆและก็ต้องกราบเรียนครับว่าเป็น ผลผลิตที่มีคุณภาพท่านจะกลับมาเยี่ยมเยียนพวกเราอีกในทุกวาระในทุกโอกาสนะครับก็ขอต้อนรับท่านไม่ว่าจะเป็นทุกโอกาสใดวาระใดนะครับพวกเราชาวจังหวัดครับ ได้ประชาสัมพันธ์ ให้กับจังหวัดจันทบุรีนะครับผ่านทุกท่าน ไปยังเพื่อนพ้องน้องพี่คนในภูมิลำเนาของท่านด้วยนะครับว่าจังหวัดจันทบุรีนั้นมีของดีอย่างไรจังหวัดจันทบุรี
ไม่ต้องห่วงนะคะ
มาจากลอนดอนค่ะ
ถูกค่ะนะคะ
ค่ะ
อ๋อฝากนิดนึงค่ะคุณพี่ทุกท่านค่ะเปลือกผลไม้น้องมีถังขยะไว้ให้นะคะน้องมีถังขยะไว้ให้อย่าโยนทิ้งด้านล่างอย่าโยนทิ้งด้านล่าง
ค่ะ จะมีถังขยะ
มีแกงบวชทุเรียนด้วยนะเพราะว่าในช่วงนี้เป็นช่วงทุเรียนผิวสี ก็เลยต้องบวช
วันนี้เรามีสิทธิพิเศษเลยค่ะพี่เจวันนี้เรามีสิทธิพิเศษ
เอาเหรอ เป็นยังไงบ้างสิ่งที่พิเศษคือ มาทุกปี
มาทุกปี
เน้นย้ำว่าจะมาในช่วงเทศกาลนี้
ค่ะ
ถามว่าทำไมถึงชอบประเทศไทยชอบมากประเทศไทยกินฟรี
อ๋อขออีกรอบค่ะฟังไม่ถนัด
ประเทศไทยกินฟรี ใจไม่ต้องห่วงว่าเรายิ้มเต็มที่ทุเรียนเราร้อยกว่าบาทอย่าคิดมากเอามาให้กินฟรี
ค่ะ
แล้วในนั้นเนี่ยจะมีเรื่องของนิทรรศการต่างๆนะคะพร้อมทั้งเรื่องของสินค้า มาจากหลากหลายเลยเหมือนกันทั่วประเทศไทย นะเราจะมีเวลา
สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะให้การต้อนรับนักท่องเที่ยว ทุกภูมิภาคซึ่งขณะนี้นะครับทุกท่านนั้นให้ความสำคัญกับชาวจังหวัดจันทบุรีนะครับให้ การต้อนรับนะครับของจังหวัดจันทบุรีนั้นเป็นการสร้างความสุขให้กับทุกท่านขอบคุณที่จันทบุรีครับ
ขอบคุณอย่างสูงค่ะและนั่นก็คือท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีท่านว่าเลยใช่นะคะมันจำเป็นค่ะ แต่ของเขาสามพันกว่าบาทห้าสิบเก้าบาทไม่ยอมรับเลยนะไม่เอาค่ะเปลือกมันจะฝาดนะคะเม็ดมันก็จะขมนิดนึงแต่สำหรับมังคุดรับประทานเพราะว่าสุขทุกวันที่จันทบุรีค่ะมามีความสุขไปพร้อมจันทบุรีค่ะตอนนี้เยอะแยะมากมายเลยผลไม้ทุกชนิดฟรีอย่างเดียวเท่านั้นถ้าไม่รีบมาก็ยังไม่หมดค่ะรอ จนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้นะคะมาค่ะเรารออยู่นะสำหรับทุกท่านที่มาถึงแล้วยินดีต้อนรับสู่จังหวัดจันทบุรีชาวต่างชาติเราก็ยินดีต้อนรับนะคะขออนุญาตนะคะรองขาพูดเป็นภาษาอังกฤษนิดนึงอินเตอร์ค่ะยินดีต้อนรับสู่จังหวัดจันทบุรี เรียบร้อยแล้วค่ะ
ร้อยโอ้
ค่ะ
ภาษาเขมรนะพี่เจภาษาเขมรได้ไหม
อ๋อจุ๊บเรียบสัวสัวเลย
จีนอ่ะพี่เจ
หยิบชิมก่อนได้นะคะทุเรียนแกงบวชจ้า นะคะ
สบายดีไหมอ๋อแล้วก็บอกว่า ไม่ไม่ชอบครับเสียครับเสียโอ้สบายดีขอบคุณขอบคุณ ครับ
สวัสดีค่ะพี่อ้วนนะคะจากประชาสัมพันธ์จังหวัดจันทบุรีวันนี้นักข่าวมาหลายคน
ทานเยอะๆนะครับไม่ต้องกลัวของเราหมดไม่มีหมดครับของ
ทานเท่าไหร่ทานไปเลยนะครับกรุณาอย่านำใส่ถุงกลับบ้านนะครับ ด้วยความรักและเคารพนะครับ ปีนี้นะครับมังคุด ทุเรียนนะทุเรียนวันนี้ร้อยห้าบาทนะครับ
เท่านั้นเอง
เท่านั้นเองครับปีที่แล้วแจกสี่สิบบาทนะปีนี้ร้อยห้าบาทนะครับเราก็หามานะครับท่านค่อยๆนะครับใจเย็นๆนะครับมังคุดมีเงาะมีนะครับยังมีขนุนนะแต่หาคนแกะไม่ได้ แกะขนุนหน่อยขนุนนะ
อ๋อมีขนมด้วยนะคะ
หาขนุนหน่อยขนุนนะมีขนุนด้วย
ใครที่ชื่นชอบ ขนุนเตรียมได้เลยค่ะและขนุนที่จังหวัดจันทบุรีจะหวานมาก
อาจะลองอาจะลองผลไม้มาดิ จะลองผลไม้อ่า ถ้าทานแล้วอร่อยนะครับนี่ของฝากนะครับร้อยเดียวครับร้อยเดียวครับ นะมาซื้อได้เลยนะครับยกมา
ซื้อ ซื้อตรงไหนคะป๋าหนึ่งร้อยบาทนี่ซื้อตรงไหน
หนึ่งร้อยบาทนะครับไปฝาก ญาติพี่น้องนะครับยังต่างจังหวัดนะครับเอามาเลย
ฉลองละร้อยค่ะฉลองละร้อยนะคะถ้าเกิดจะซื้อกลับรับรองได้เลยว่าคุณภาพดีนะคะเพราะว่า
เราคัดทุกลูกนะครับอ่า
ใช่แล้วนี่ ร้อยเดียวนะคะถ้าจะซื้อเอากลับไปฝากใครนะคะ
ไอ้เขาบอก
มาถึงจันทบุรีแล้ว ติดต่อได้ทางไหนคะป๋าติดต่อได้ด้านข้างด้วย ด้านข้างได้เลยหรือเปล่าไปซื้อด้านข้างเลยอ่าเราเตรียมความพร้อมไว้ให้
ร้อยเดียวครับร้อยเดียวครับทลองละหนึ่งร้อยบาทนะครับ
ค่ะ อร่อยอร่อยกันอย่างเต็มที่เพราะเรามีไม่อั้นและเราเน้นย้ำว่านี่คือจังหวัดจันทบุรีเมื่อท่านมาถึงจังหวัดจันทบุรีท่านต้องมีความสุข ท่านต้องได้ของดีนะคะเราเน้นย้ำเพราะเมืองมากมายรอบๆบริเวณงานนี้เดินให้ทั่วสินค้าราคาถูกมีเยอะตกกลางคืนมาคืนนี้ วัดจักรพันธ์หาดคอนบุรีเออ สนุกสนานกันแน่นอนนะคะ สมหวังนะคะ ฉลองนี้เต็มที่นะคะร้อยเดียวค่ะ
ปีนี้จะพาคนใหม่ไปถ่ายรูปแจกปีที่แล้วก่อน
แล้วก็โยนเพลงถึงยี่สิบห้า
ไม่ค่ะเอาคนที่ถ่ายอันที่แล้วก่อนแล้วคนใหม่ขออันเดิม
อ๋อก็ดีเราจะได้ไม่เปลืองเปลืองไปเรื่องของทั่วฟ้าเมืองไทยได้
แล้วก็ที่อาคารติดแอร์ที่เจบอกแล้ว
ใช่
ด้านหน้า
อาคารนี้
เราได้รับความสนับสนุนจากสวนนงนุช
อ๋อถูกต้อง
จัดไม้จัดดอกไม้สวยงาม
สวยงามสวยงาม
ค่ะไปถ่ายรูปหนึ่งร้อยบาท แล้วก็สุดพิเศษสำหรับท่านที่มาเที่ยวงานนะคะ แล้วก็คล้องพระเจ้าตากนะคะ มีไหมคะ เราจะให้ไปเลยค่ะฟรีค่ะหนึ่งฉลอมนะคะ รอบแรกเราจะปิดเวลาบ่ายโมงนะสำหรับ พี่นะคะที่มาแล้วนะคะ ก็เชิญชวน
ขอบอก อ่าเฉพาะค่าจะลองก็สามสิบบาทแล้วค่ะคุณพี่ขา เฉพาะมังคุดมังคุดนี่ลงไปซื้อข้างล่างนี่ยังไงก็แพงอันนี้ของเราสองโลนะสองโลครึ่ง ร้อยเดียวเท่านั้นเองเป็นพิเศษ
นะคะเพราะมังคุดนี่ถือว่าเป็นราชินีผลไม้
ใช่เรามีเป็นพิเศษนะ อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะมีน้องนักศึกษานะคะ
เอาแกงบวช
ซื้อกลับไปด้วย ทางด้านด้านของนู้นเราก็จะมีผลไม้คุณภาพดี
ค่ะ
นะคะราคาที่ติดธรรม ขอรอที่จะบริการ
สดและได้คุณภาพแน่นอน
ใช่ พูดนะคะไม่ทิ้งที่พื้นนะคะขอบคุณค่ะที่ให้ความร่วมมือ
ในดง มังคุดทางด้านนู้นค่ะมังคุดทางด้านนู้นยังมีอยู่ไหมคะ หมดแล้วใช่ไหมคะอ่ามังคุดหมดแล้วค่ะขอบคุณ
อร่อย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 จากอู
อร่อย
สุดยอดละตามนั้นค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สุกมากๆทุกกองมากๆอร่อยยินด ต้อนรับ
แล้วก็ไม่บอกจะได้พูดแบบนี้ต้องนาน
อ๋อเหรอ เหลืออีกหนึ่งฉลองค่ะฉลองละร้อยเดียวเท่านั้นเอง Yes one hundred Yes sir เชิญค่ะ อ๋อขอบคุณมากฝรั่งบอกว่าขอกินฟรีคุณภาพทุกลูก คุณพี่มาจากจังหวัดอะไรคะ คะ
โคราช
อ๋อพี่บอก
แจกแล้วแจกอีกแล้ว
แบงค์อะไรคะนายกแบงค์อะไร มีไหมคะ ขายเงาะไหม เอาขายพี่จะซื้อก็ขาย ซื้ออะไรคะ โอเคค่ะจะมาจากเหนือมาจากใต้มาจากทาง ตะวันตกภาคกลางหรือตะวันออกแต่เองก็บอก ภาคนะคะตอนนี้มีทั้งเงาะมีทั้ง มังคุด
ค่ะ น้องใครจะเอาสั่งได้นะคะตอนนี้ยังมีอยู่นะคะเราจะขายเฉพาะรอบที่เปิดให้ฟรีเท่านั้นถูกต้องเราจะไม่จำหน่ายนะคะเราจะไม่
ฟรีครับตรงนี้ฟรี
ที่เขาถือใส่ถุงนี่นะเขาซื้อนะครับเขาไม่ได้เอาบนโต๊ะนะครับเขาซื้อนะครับอย่าไปคิดว่าเขาเอาไปฟรีนะครับเขาซื้อนะครับ
เขาช่วยเขาช่วยนายกเรา ถ้าอยากกินทุเรียนฟรีเชิญเลยครับเชิญเลยนะครับอยากจะกินฟรีมาเลยครับ ใช้ได้เลยด้วย
ทุเรียนเกรดเอเลยนะครับแล้วเป็นชิ้นเล็กๆนะครับแต่มีที่นี่ที่เดียวนะครับ ทุเรียนไร้เม็ดนะครับกินแบบสบายๆมาทางซ้ายมือนะครับแล้วก็มาทางซ้ายมือบ้างครับ
โอ้ อะไร
อ่าคนละชิ้นสองชิ้นนะครับ
ชิ้นสองชิ้นแบ่งให้ฝรั่งนะครับฝรั่งอมยิ้มอยู่นะครับฝรั่งอมยิ้มอยู่
ร่วม
เดี๋ยวกินได้ติดใจเมืองไทยโอ้โหไทยแลนด์ พุทธ number one เลย
มังคุดถุงละหนึ่งร้อยนะครับอ้อมถุงละหนึ่งร้อยนะครับอ่ากินเสร็จเสร็จหรือกลับไปฝากแฟนที่บ้านนะครับ